สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Map Haunted Mansion Battle กันนะคะ ก็ใน map นี้เราก็จะต้องสู้กับเหล่า monster Halloween กันเนาะ ก็ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมกันแล้วนะคะ เรามาเตรียม Trick or Treat สู้กับบอสกันเลยดีกว่าจ้า ฮะ ไอ้เจ้าแฟรงเกนสไตน์
<laughs> แหมอะไรล่ะยายแวมไพร์ผีดูดเลือดแหมน้ำหมากกระเด็นออกจากปากใช่นะ <laughs> ฮะแล้วนี่ชุดอะไรเนี่ยอ้อมเอ้ยมีเถาวัลย์พันรอบตัวเลย
น้ำหมากอะไรเล่าน้ำแดง เฮ้ยชุดเกราะหนัง ก็ใน map starter เนี่ยเขาก็จะมีชุดเกราะหนังกับดักกักๆมาให้เราไง
โอ้ยดาบกากจริงด้วยอันนิดเดียวเองอะ
บ้านพี่เกียร์เราจะไปล่าท้าผีกัน
<laughs> อุ้ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยช้อปปิ้งเหรอ
อืมแต่มีของขายด้วยดิ
โหดูดิที่แบบเนี้ยพอเราเล่นนะเราจะได้ตังค์มาเราจะมาซื้อทั้งอาวุธทั้งชุดแล้วก็อาหารแล้วก็ยาได้ด้วยนะเนี่ยว้าว
อ๋อเจียมแมวไปพี่เกมปะพร้อมยัง
ว่าแต่ว่าซื้อได้ก่อนดีอะ
รู้ดิพี่เคนยังไม่มีเงินเลย
อ้าไม่นะถ้า <laughs> อย่างนั้นต้องไปบู๊กันแล้วอ้อมมาไปยัง
ปะ เราจะมาล่าท้าผีกันในแมนชั่นร้าง
อุ้ยน่ากลัวจุงเบยไม่เอาเวนชั่นได้ไหมเนี่ย
นี่ไงสุสานร้างก่อนดีปะ
หาจริงดิสุสานเลยเหรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟกันมาแล้วพี่เคนทาง่นี้
โอ้ไม
wave แรกเริ่มได้
อ้า ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเว็บหนึ่งเรา
อายกแรกก่อนนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ทันไงพี่เคนปีศาจฟักทอง
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยน่ากลัวจุง
เฮ้ยพวกแกบุกรุกปราสาทแมนชั่นกับท่านเขาแดคูล่าเหรอให้พวกแกจะต้องตกอย่างนี้ตลอดไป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 
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินฟักทองต้มน้ำตาลเลยเนี่ย
เฮ้ยมันน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ดูปากดิโอ้ยฟันโยเลยอะ
เฮ้ยมันงับไปด้วยนะมันกระโดดกัดเลยนะพี่เคน
ดูดิมันมีแอนิเมชันตายด้วยเนี่ยน่ารักจุง
ระวังมันกัดก้นนะ
มาแล้วเว็บที่สอง
มายกที่สองเริ่มได้
มาแล้วขอโหดๆหน่อยขอให้โหดหน่อย
เฮ้ยตัวไหนอ่ะ
ไหนอะเฮ้ยตัวอะไรอะ
ฉันก็คือปีศาจต้นไม้ฮ่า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 
อ้าไอ้เจ้าปีศาจต้นไม้ดูดิลากอย่างกับปลาหมึกเนี่ยอ้อมอุ้ยหยุกยุยหยุกยุยเลย
มันเป็นปลาหมึกปะเนี่ย
นั่นดิ มันจะเป็นญาติกับปลาหมึกนะ
มันเป็นญาติกับปลาหมึกแน่ๆเลยเนี่ยดูดิ
นี่นะนี่แน่
ดุกดุยดุกดุยอะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอืมนี่เลย
เอ้ยมันกัดแรงกันนะ
เฮ้ยอ้อมดูดิพอเราฆ่ามันนะเราได้ตังค์ด้วยเนี่ยได้ candy อะอะไรเนี่ยข้างหลัง
อ๋อต้องเก็บสะสมโซวิญญาณด้วยใช่ปะ
ใช่แล้วเราใช้ทั้ง candy ทั้งโซนาไปช้อปปิ้งกัน
อ๋อถ้าเก็บเงินเยอะๆเนี่ยมันก็จะซื้อของเมฟๆได้ใช่ปะ
ใช่แล้วแต่ตอนนี้ของเรากากมากเลยนะ <laughs> ต้องเก็บตังค์ก่อนนะเนี่ย
เฮ้ยเราจะรอดกันไหมเนี่ยพี่เคนเราจะเอาชีวิตรอดกันไหมเนี่ย
ไม่น่ารอดแล้วพี่เคนว่านะ wave ที่สามแล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอบอสน่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะเอออะไรเนี่ยข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ยเชิงเทียนมีชีวิต
โอ้ไม่นะทำไมเชิงเทียนยังมีชีวิตด้วยเนี่ย
ไอ้เจ้าผีเชิงเทียน
เฮ้ยนี่มัน Beauty and the Beast ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นเขาใจดี
เหรอ
อันนี้มันโหดเกิน
อันนี้ใจร้ายเหมือนอ้อมเลยนะ
เราก็รู้สึกว่าใน map นี้นะคะมันจะมีบอสทั้งหมดเนี่ยห้าตัวด้วยกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะสู้กันแค่สามบอสกันพอเนาะ
แต่ว่าทั้งหมดอ่ะเราจะมีทั้งหมดห้าด่านเนาะแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยเราสามารถตายได้ห้าครั้งเลยนะอ้อมแต่ว่าเราสองคนน่ะใช้ชีวิตร่วมกันนะ
อ๋อมีชีวิตร่วมกันห้าชีวิตใช่ปะ
ใช่แล้วถ้าตายรวมกันครบหมดนะเราจะ game over เลยหุย
เอ้ยอย่าเพิ่ง game over ดิเรามีบอสห้าบอสให้ต้องกำจัดไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่ เฮ้ยท่าทางมันลิบหลี่มากเลยเนี่ย
เฮ้ย wave ที่สี่แล้วพี่เคนตัวอะไรมันจะงอกออกมาเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงจะปีศาจต้นไม้มาแล้ว
เฮ้ยมันงอกออกมาอีกแล้ว
นี่นะนี่แน่ขอเยอะๆเอามาเยอะๆหน่อย
จัดหนักไปเลยพี่เคน
เดี๋ยวมันก็จัดหนักกันหรอก
เฮ้ยพี่เคนเราไม่มีมีดอย่างอื่นเหรอมันทื่อมากเลยเนี่ย
เฮ้ยต้องสะสมตังค์แล้วไปช้อปปิ้งไง
พอไม่มีดสั้นมาให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วอู้ยังเยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย มันกระโดดดึงๆเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ฟันยากมากเลยดูตัวมันเล็กนิดเดียวเองอะ
ฮะมันเหมือนกระต่ายเลยเนาะ
แล้วมีดเราก็สั้นสั้นโอ้ยกดไม่ถูกเลย
ดูดิ skin มันสั้นน่ะเล็งไม่ถูกเลยอ่ะ
ยังดีนะเนี่ยที่เขามีดาบมาให้ด้วยอ่ะ
เล็งผิดเล็งถูกเนี่ยเฮ้ย
เลยโดนอ้อมดีกว่า
wave ที่ห้าแล้วพี่เคน
เฮ้ยถ้าอย่างนั้น wave ต่อไปเนี่ยเจอบอสแล้วดิ
ใช่ถ้าได้ช่างงั้นล่ะเออ
เฮ้ยมาเลย
มาแล้ว
นี่เออเยอะเยอะทำไมรอบนี้เยอะอุ้ยเยอะ
เออจัดการเลยพี่เคนอย่าให้มันเหลือซาก
เฮ้ยแต่ว่าเยอะยิ่งดีนะจะได้ได้ตังค์เยอะๆดิ
ใช่พี่เคนงั้นก็จัดให้หมดเลย
จัดเลยจัดหนักเลยนี่แน่
ระวังมันกัดระวังมันกัด
แล้วก็หนึ่งตัวเราจะได้หนึ่งโซเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะอ๋อรู้สึกว่าเราจะต้องทะลวงไปลึกๆเลยนะพี่เคน
พี่แค่น่าแอบไปดูอาวุธโหดสุดของเกมนี้นะแล้วใช้ราคา candy ห้าพันแล้วก็ใช้โซอ่ะสี่ร้อยนะเนี่ยอุ้ย
ฮะอู้จริงนี่ถ้าเราจะเก็บได้ปะ
แค่อาวุธอันเดียวอ่ะต้องฆ่าตั้งสี่ร้อยตัวนะอ้อม
ถ้างั้นเราไปฟาร์มของรอบหลังเลยนะเฮ้ยบอสเกิดแล้ว
อ้า บอสมาแล้วอู้
อ๋อมีเคียวด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่แน่โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
เออเออ เฮ้ยเฮ้ย wind walk wind walk
ทีเดียวเกือบหมดหลอดเฮ้ยเดี๋ยวค้างคาวมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยมันใส่ค้างคาวได้
เฮ้ยไม่นะ
อ๋อ
มันเป็นหุ่นไล่กาเหรอเออโอ้โหโอ้โหโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้อีแป๊บอีแป๊บ้
ใช่เฮ้ย โอ้ โห โอ เลือดลดเลือดลด
โอ้อะไรกันเนี่ย
เอ้ยจัดไปจัดไป
โอ้ย
เอ้ยมันเอ็นแล้วมันเอ็นแล้วเออมันมีขาเดียวแล้วมีสองขาเฮ้ยพี่เคนจัดมาเลยพี่เคน
โอ้เมื่อกี้เข้าไปเกือบตายอ่ะ เอาเลยนะเออเอ้ยตายเลย
เฮ้ย เอ้า ไม่เป็นไรพี่เคนชีวิตยังเหลือ
เอ้ยไม่เป็นไรอะไรดูชื่อขึ้นดิอ้อมฆ่าพี่เคน
เอานิวละ อ๋อพี่เคนมันเสกค้างคาวจากปากมัน
โอ้งานงอกนี่นะ
อ๋ออย่าให้มันอ้าปากอย่าให้มันอ้าปากพี่เคน
นี่นะ ติดพิษด้วยนะเราอะ
จับมันก่อนจับมันก่อนจะตายแล้ว
ยายชโย
ใหญ่หมวกหลุดหน้าทิ่มแล้ว
ฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นวัดหุ่นเล็กกาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ค้างคาวพี่เคนเป็นอีกาดำปะ
เอาเหรออุ้ยสยองกล้าวน่าดูเลย
อ๋อมันเสกอีกาดำได้พี่เคนไม่ใช่ค้างคาว
เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันดี
เฮ้ยเขาบอกว่าด่านต่อไปมันต้องเดินลึกเข้าไปอีกนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องช้อปปิ้งก่อนเนาะ
อืมมีของเมฟปะเนี่ย
เฮ้ยอ้อมมีตังค์ตั้งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยเราอัพชุดเกราะก่อนดีป่ะ
อ๋อ อ๋อจะซื้ออะไรดีเนี่ยของแต่ละอย่างก็แพงๆนะเนี่ย
ฮะขอชุดเกราะเผื่อพี่เคนด้วยนะ
อ๋อพี่เคนชีวิตรันทดยังจนอยู่เลย เอาอะไรดีล่ะงั้นก็เอาแบบว่าพอดูถูไทยๆไปก่อนเนาะ
เป็นไงมั่งอะของดีป่ะ
อืมก็พอได้อยู่นะโอเคเขาใส่ชุดกระดูก skeleton แล้วกันนะ
เฮ้ยดูอาวุธนะอ้อม
มาพี่เคนเดี๋ยวยกก่อนหนังให้
ฮะไม่ เดี๋ยวก่อนมันไม่ถูกนี่ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> เฮ้ย อาวุธมีซ่อมด้วยอ่ะ
จะไปจิ้มหัวซอมบี้เหรอ
<laughs> เอ้ยมีมีดสั้นด้วยนะอ๋อเอานี่ดีกว่าน่าจะพอได้นะ
อาจีอ้อมซื้ออะไรไปอะตังค์หมดตัวเลยอะ
อ๋อก็มันมีตังค์อยู่แค่เนี้ย
ฮะโอ้โหอลังการมากเลยเดี๋ยวก่อน
อันน่าดีกว่าไม่มีนะ
ไม่เผื่อแพงเลยโอ้โห
เห็นปะ มาเป็นชุดละพวกเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้ยังเท่อ้อมยีอย่าเข้ามาใกล้นะกลัว
เฮ้ย อย่าฟันผิดนะพี่เคน ฟันผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เห็นแล้วหน้าตาเหมือนพวก skeleton เลยเนี่ย
พาพี่เคน เราจะเข้าไปในแมนชั่นร้างกัน
โอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอุ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อย่างกับบ้านผีสิงเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่าอย่างนี้หลอนดี
อุ้ยแค่นี้ก็ขนลุกแล้วอะ
<laughs> ให้ไปดูดิว่ามีใครอยู่บ้างอะพี่เคน
แต่พี่เคนว่านะอ้อมหน้าอ้อมตอนนี้หน้าหลอนกว่าอีกอะ
<laughs> เอ้ยมันตัวอะไรพี่เคนเห็นปะ
ไหนอะไหน
ยังไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นมีตัวอะไรอะไม่เห็นมีใครมาต้อนรับเราเลยอะเฮ้ยอ้อมใครมาตรงนู้นนี่แน่นี่นี่
อืม เฮ้ยยังไง เฮ้ย
ก็แค่ฟักทองนี่นะ
ผีซอมบี้พ่อบ้านพี่เคนเห็นปะข้างหลังอะ
ฮะไหนพ่อบ้านเฮ้ยโอ้ยน่ากลัว
ทันไง อ้าวมากันแล้วเหรอเด็กๆ <laughs> ไอ้ยมาแกไปลุงนะลุงจะตายอยู่แล้ว
โอ้
ลุงจะตายรอบสอง
อ้อม มันตายมันตีแรงมากเลยโอ้โห
เฮ้ย มันตีตะเกียงพี่เคน
โอ้มันซัดแหลกเลยอะตีไกลด้วย
แล้ว มันเอาตะเกียงฟาดหัวเราอ่ะ
โอ้มันตีพี่เคนสามครั้งเกือบตายนะ
พี่เคนต้องถอยหลังดีๆ
โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ
อ๋อมาแพ็คคู่
โอ้มันเป็นแพ็คคู่เลย
ตีหัวมันก่อนพี่เคนฟันมันก่อน
ยังเป็นแก๊งพ่อบ้านใจกล้านี่นะ
ใช่แล้วพ่อบ้านใจกล้า
โอ้ยพี่เคนใจกล้าไม่พอเนี่ย
เฮ้ย wave complete อีกแล้ว
มาเลยนะจริงก็มาเยอะดี
เฮ้ยไม่มีตัวเก่ามาด้วยนะ
ดีแล้วไม่เอาพ่อบ้านมาเยอะพ่อบ้านตีน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ย wave ห้าแล้วพี่เคน
มาเลย wave สุดท้ายก่อนเจอบอสแน่จริงก็มาดิ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยเอาพ่อบ้านอีกแล้วเหรอ
ดีแล้วมาเลยอย่ามีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้เลย
เอาเลยพี่เคนตัวนี้ก็มีทางนี้ก็มี
พี่เคนว่า skeleton นั้นหน้าเหมือนอ้อมมากเลยจะตีผิดตั้งหลายครั้งแล้ว
อ๋อมัน spawn เกิดจากหลุมศพพี่เคนมันเกิดใกล้ๆหลุมศพอ่ะ
อุ้ย งั้นพี่เคนลงไปนอนในหลุมแทนมันได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่เคนไม่ทันละ
นี่นะนี่แน่จะฟักทอง
โอ้ย ชุด costume นี่ไม่เหมือนพวกเดียวกันเหรอเนี่ยโอ้ดูดิ
ไม่เห็นเหมือนเลยน่ากลัวจุง
ออกมากันเต็มเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย
เฮ้ยนี่นะนี่แน่ฮ่าเรียบร้อยเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ยังไม่หมดพี่เคนให้เลือดเขาลดแล้วอ่ะ
เอ้ยก็ wave นี้มัน wave ก่อนบอสนี่นะแปลว่ามันต้องเยอะแน่ๆเลย
อ๋อแล้วเจอบอสจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะเตรียมกลับจุด save เลยนะ
โอ้ก็ดูดิชุดมันกากมากเลยไม่มีชุดเมฟเมฟเลยอ่ะ
นั่นไงญาติอ้อมมาแล้วเนี่ยหน้าตาเหมือนอ้อมเลยนะ
เฮ้ยมาแล้วพี่เคนนี่ดีใส่สูทมาเลยเนี่ยไม่ต้อนรับแขกเหรอ
มี skeleton เป็นไอดอลก็ไม่บอก
เฮ้ย skeleton พี่เคน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะตีอ้อมดีไหมเนี่ยโอ้ยหน้าตาเหมือนกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีผิดนะ
ตีผิดทำไงเนี่ยอ๋อ
ข้างหลังข้างหลังระวัง
อ้าวโอ้ยอย่างเยอะ
ระวังมันตุยหลัง
โอ้ไม
โอ้เพียบเลยอ่ะมาอื้อเลยอ่ะ
่ พี่เคนจะตายอ่ะขอกินข้าวแป๊บโอ้โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยอย่าเพิ่งตาย
โอ้โอ้เดี๋ยวข้างหลังก็มาอีกแล้วโอ้
แข็งใจไว้แข็งใจไว้อดทนไว้
อีฟแป๊บอีฟแป๊บโอ้ย
อดทนไว้ก่อน
มีให้อีฟไหม
โอ้มันตะปบเราเฮ้ยเลือดเขาจะหมดตัวแล้วอ่ะพี่เคน
เฮ้ยอดทนไว้เอ้าอดทนไว้นิดเดียวบอสจะเกินแล้ว
อ๋อเลือดยังไม่ค่อยขึ้นเลยโอ้ยเลือดขึ้นช้ามาก
อุ้ย อือหือ
เฮ้ย
นี่นะนี่มาช่วยแล้ว
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอรีเลือดก่อน
อุ้ยเมื่อกี้เกือบตายไม่อยู่ครึ่งหลอดเองอะ
โอ้ดีเขามันมากันเยอะอะ
ฮ่าฮ่าเรียบร้อย
เราจะไปถึงแมนชั่นข้างบนสุดหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยไม่น่าถึงนะ <laughs> ว้าวชโยผ่านละ
เฮ้ยงี้ก็ต้องไปให้ได้เฮ้ยบอสเกิดแล้วพี่เคน
อ่ะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะอ้อมโอ้ไม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมัน่ผีอะไรเนี่ยปีศาจอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันตัวขาวๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยถ้าตัวใสๆตีไม่ได้ใช่ปะ
ฮะจริงนี่โอ้โหจะสู้ไงเนี่ย
อ๋อ ต้องรอให้ไม่ใสก่อน
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เคนโดนไปทีนึงอ่ะโอ้โหไฟแทบปลิ้นเนี่ย
อ๋อ ตีทีนึงเลือดเกือบหมดตัวแล้วพี่เคน
โอ้ยงานงอกเลยอ่ะมาดิ
พวกแกคิดแล้วว่าจะหนีจากแมนชั่นของพวกข้าได้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยอย่าหวังสลักเออ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ตายเลย
ตายจริงๆด้วย
โอ้ไม่
มัวแต่โม้เนี่ย
เหลืออีกสองชีวิตนะอ้อมอดทนไว้
มัวแต่เมาเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งเมากับมันเยอะ
<laughs> เฮ้ย
โอ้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 
แล้วกันก๊อกเนี่ยไม่พลาดแน่
เดี๋ยวพี่เคนนะจัดลูกน้องมันให้นะ
ไอ้ เมื่อกี้ฉันประมาทเกินไปฉันจะไม่ประมาทพวกแกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเห็นอ้อมจะตาย
พวกแกมันผีหมูนี่นะ
ถอยมาก่อนดีไหม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยหัวใจจะหมดแล้ว
โอ้ระวังพ่อบ้านระวังพ่อบ้านเฮ้ยนี่นะเดี๋ยวจัดลูกน้องให้นี่นะ
เฮ้ย โอ้โหดูดิขนาดบอสนี่มันยังโหดขนาดนี้แล้วบอสตัวที่เหลือมันจะขนาดไหนเนี่ย
อุ้ยตัวสุดท้ายแล้วจะสู้มันยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันยังเหลืออีกหลายตัวพี่เคน
อึดไว้อ้อมอึดไว้ลากมาให้แล้วลากมาให้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลือดยังไม่ขึ้น
เลือดเต็มยังเลือดเต็มยัง อ้า
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเลือดครึ่งละ
อดทนไว้อดทนไว้
เดี๋ยวก่อนเขาถอยไปตั้งหลักก่อน
ถอยให้เลือดขึ้นกันนะ
ไปเกือบแล้วพี่เคนเราเกือบจะรอดแล้วหรือว่าเกือบจะตายเนี่ยเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดเดียว
บวกเลยบวกเลย อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยมันแสกลูกสมุนออกมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นอดทนไว้อ้อม
เฮ้ยอีกนิดเดียว
เย้ชโย
เฮ้ยหน้าทิ่มไปแล้ว
ฮ่าฮ่า
ฮ่าพี่เคนเออคนละตัวกันตกใจหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีพี่เคนนะเมื่อกี้ตีทีเดียวตายนะขอบอก
โอเคพี่เคนไปเราไปแบบว่าเข้าไปในแมนชั่นกันดีปะ
ฮะแต่ก่อนอื่นนะช้อปปิ้งก่อนนะมีตังค์แล้ว
เออใช่ต้องมาช้อปปิ้งก่อนเนาะ
มีเกือบสองพันแน่
อ๋อเหมือนจะเยอะเลยอ่ะ
<laughs> ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
อืมนั่นน่ะดิซื้ออะไรได้มั่งเนี่ยมันไม่มีของฟรีเหรอ
ไม่มีของฟรีอ่ะมีแต่ของเสียตังค์
ของฟรีอะไรเงี้ยแบบว่าแถมตังอะไรเงี้ยแถมตังให้นิดหน่อยอะไรเงี้ยฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
แพงยังพอว่านะพังง่ายด้วย
<laughs> มันจะไม่พังง่ายได้ไงมันสู้ตลอดเวลาเลยอ่ะ
อ่ะเฮ้ยเอ้ากดอะไรไปตังค์หมดเกลี้ยงเลยอ่ะมีของพี่เคนไหมเนี่ย
อ๋อก็มันมิวลั่นน่ะอ๋อมีดีเดี๋ยวเขาบริจาคให้อ่ะ
<laughs> มิวลั่นเหรอ ฮะอะไรเนี่ยมีดสั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันของชอบใช้แล้วนี่นะ
เอาไป เอาไปเลยไปเลย <laughs> อันน่า
โอ้ไม่มันจะพังอยู่แล้วนี่
อันน่าไปเค็งดีกว่าไม่มีนะเข้าใจเป้า
โอ้โหทำไมดาบอ้อมมันเท่จังเลยอ่ะ
น่านี่แหละมันเท่แต่ skin นี่แหละ
โอ้ไม่แลกกันมา
ปะเข้าไปในแมนชั่นกันดีกว่าพี่เคน
โอ้โหยังกับเข้าบ้านผีสิงแน่
เขาว่ามีบอสโหดๆอยู่ในนี้นะ
เออเราจะเข้ามาดีเหรอเนี่ย
มา wave แรกแล้ว
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วอ้าเจอเลยครับ
เฮ้ยมีผีแคสเปอร์ด้วย
ทำไมมาถึงต้องเปิดพี่เคนก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยมีแคสเปอร์ด้วยพี่เคนดูดิเฮ้ย
อุ้ยหน้าตาน่ารักจุงเบย
เฮ้ยน่ารักแต่มันตีโหดนะ
มีตาเดียวด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันตะปบเอาด้วยนะพี่เคนระวังนะ
<laughs> พ่อบ้านก็ตามเรามาอยู่นะ
เฮ้ย skeleton ก็มาโอ้
เฮ้ยนี่นะนี่นะ
เจ้าผีโครงกระดูกเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยแค่นี้เบ๋ๆมากเลยอ้อมขอเยอะๆหน่อยขอเยอะ
อ๋อลูกสมุนเยอะมากเลยอ่ะพวกนายเนี่ย
ๆนี่เจอมีดใหม่พี่เคนเป็นไงล่ะ
เฮ้ยบอสพวกนายอยู่ที่ไหนไปเรียกมาให้หมด
เดี๋ยวก่อนมันค่อยๆมาดีแล้ว
<laughs>
<laughs> มาเลยเว็บต่อไป
เดี๋ยวต่อไปเฮ้ยประตูไม่เปิดนะพี่เคน
อันนี้แอปเปิลไปนั่นดิ
อ๋อเราต้องสู้ให้ชนะก่อน
บอสยังไม่ตายมันก็ต้องยังไม่เปิดอะสิ
ประตูมันถึงจะเปิดใช่ไหม
แล้วไหน monster เราอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิมันค่อยๆกระยองกระแยงลงมา
เฮ้ยอะไรมาข้างบนอ่ะเฮ้ยอ้อมตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันถือโล่มาด้วยอ่ะ
เฮ้ย skeleton ถือโล่ใส่แทงเฮ้ยอ้อม
โอ้โห เฮ้ยมันเอาโล่กันน่ะ
ทำไมตีไม่เข้าเหรอ
เออตีไม่เข้ามันเอาโล่กัน
ไหนลองนี้ลองนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าข้างล่างก็มาโอ้โห
เอาเฮ้ยงานงอกแล้วพี่เคน งานงอกแล้ว
งานงอกแล้ว
เงือบมางานนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วพี่เคนไปไงอ่ะหน้าหลังเลยอ่ะเฮ้ย
ฮะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อาศัยจังหวะก่อนพี่เคน
นี่นะโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
จังหวะจังหวะ
จังหวะอะไรอ่ะ
ถ้ามันวิ่งไงมันจะเปิดโล่ไง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อฟันตอนมันเปิดโล่
โอ้แต่มันไม่ทันนะเนี่ยวิเดียวไง <laughs> มาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
มันวิ่งมาหลายตัวด้วยเดี๋ยว
อ๋อมันจะเสียบท่าเดียวเลยดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันตัวไหนดิเนี่ย
<laughs> มันกัดเสียบท่าเดียวดูดิเฮ้ยเราต้องฟันให้มันหัวขาดพี่เคน
เฮ้ยแล้วถ้าเราฟันตอนที่มันตั้งโล่อยู่นะเราติดพิษทำให้เราตีไม่ได้แล้วเนี่ยอ้าโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
อีฟแป๊บอีฟอ้าตายจนได้
เอาเฮ้ย <laughs> ไม่เป็นไรหัวใจชีวิตยังเหลือ
ตายเลย
ไม่ไม่เป็นไรนะทำใจดีๆไว้เดี๋ยวเขาจัดการตัวที่เหลือให้เอง
เอาเลยอ้อมลุยเลย
เฮ้ยมันตั้งท่าแล้วพี่เคนเอาหัวหลุด
เย้ชโย
<laughs>
ฮะฮะเฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเว็บคอมพีแล้วพี่เคนกินให้อิ่มเลยนะ
โอเครีบกินแล้วต่อไปจะโหดขนาดไหนเนี่ย
เว็บที่สี่ต่อแล้วพี่เคน
โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะมีพวกโล่เมื่อกี้มาอีกอะ
โอ้โหมันจะพลาดได้ไงอ่ะ
โอ้ งานงอกกดออกเกมทันไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันไปอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ไม่
<laughs> เฮ้ยจัดการให้มาพี่เคนมันมาแล้วอุ้ย
โอ้โห ดูข้างบนดิอย่างเยอะ
เดี๋ยวกันลงมาก่อน
อ่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับรอด้วย
มาตั้งหลักก่อนพี่เคนเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้โหข้างบนก็เยอะข้างล่างเยอะกว่า
โอ้โหตายแล้วเขาจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยสมาคมอะไรเนี่ย
โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะมาก
โอ้โอ้ระวังระวังไหวเปล่า
อุ้ย จะเยอะไปไหนเนี่ย
มีโล่ด้วยนะ
เฮ้ยเขาแค่ผู้หญิงตัวเล็กเองนะ
อดทนไว้อดทนไว้นิดเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
จะหมดเวฟแล้วท่าทางอีกนิดเดียว
โอ้ยดูนี่มันโกงอะพี่เคนมันลุมอะ
นั่นดิ
เฮ้ยมันเยอะ
ฝากที่เหลือด้วยนะอ้อม
เฮ้ยเหลือแค่สองตัวเองฮ่าฮ่าไหนคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอเฮ้ยมันก็ต้องลองดูดิอ่ะเข้ามาเหยียมเลยเข้ามาดิอ่ะยิงเข้ามาดิเอ้ยอย่าคิดนาน
เฮ้ยเล็งดีนะช่วยเล็งอยู่เฮ้ยช่วยเกรงเกรงจนลมจะออกก้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งตด เอากันเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกัน
เล็งดีๆอ้อมเล็งอือเอ้ย
เอ้ยเหลือแค่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวเอ้ยเสียวเสียว
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสเอาละเอาขำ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 ตีนะตีนะ
เสียวเสียวอือ เอาเลยมาแล้ว อืมยังยังยังเหนียวอยู่
โอ้ยโอ้ยเดินล่อเดินล่อ
โอ้ยทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ยังกะตีกับบอสเนี่ย
ดูท่ามันดีดูท่ามัน
มามาเจอตุ๋ยเนี่ยเจอตุ๋ยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูดิดูมันดิดูมันทำดูมันทำ
ตีข้างหลังก็ไม่ได้เนี่ยโอ้ยยังโกงอ่ะ
ใช่มันหันหลังมาทันทีเลยนะ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เงี้ยหัวรถกระจุยไปแล้ว
เย้ชโย
ต่อไปบอสแล้ว
ฮะฮะเอออันนี้เอาไปเอาไปนี่สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
เอ้ยดาร์กอส
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
ฮ่าฮ่ามาผ้าคลุมดำไหมพี่เคนดูดิ
โอ้ยน่ากลัวตัวเนี้ยมันเรียกลูกน้องด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย มันใส่แคสเปอร์ได้อ่ะ
โอ้ยเต็มที่เลยอ้อม จัดไปเลยพี่เคนจะตายแล้วเลือดยังไม่เต็มเลย
แย่แล้วแย่แล้ว ต้องรีบกำจัดมาแล้วพี่เคน
ไหวเปล่าไหวเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับผมแค่วิ่งมาดูครับ อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้เฮ้ยมาแล้วอ้อมตีเลยตีเลยนี่นะนี่นะลุมลุม
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
ลุมจังหวะยังลุมอืม
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเออตายเลย
ไปเป็นไรพี่เคนยังเหลืออีกหนึ่งหัวใจชีวิต
โอ้ไม่เดี๋ยวตายนี่อีกทีเดียว game over เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจัดการเองนะไม่ต้องเป็นห่วง
บวกเลยนิดเดียวเท่านั้น
อีกเดียวมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว
เย้ ชโย
เฮ้ยฮาโลวีนทั้งทีโหเลือดเกือบหมดตัวแน่
โอ้ยเสื้อแดงผ่าแปดเลยอ่ะ
พี่เคนบอสมันโหดมากเลยสงสัยต้องไปฟาร์มของนอกรอบกันแล้วอ่ะ
อ่ะเป็นไงมั่งข้างล่างอ่ะสนุกไหม <laughs> แอบแอบข้างบนมานะ
ไปฟาร์มของกันก่อนดีปะ
ใช่แล้วต้องไปฟาร์มของก่อนนะเนี่ยอุ้ยไม่งั้นต่อไปจะแพ้แน่เลย
เราค่อยกลับมาสู้กันใหม่เนาะอ๋อรู้สึกว่าแมนชั่นเนี่ยมันจะลึกลงไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยก็สรุปนะคะน่าจะเหลืออีกสักประมาณสองบอสนะคะที่เราจะต้องสู้กันเนาะแล้วเขาบอกกันว่าอีกสองบอสตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่โหดมากๆเลยค่ะ
อุ้ยมันโหดกว่าเมื่อกี้เหรอ
ก็โอเคค่ะเราก็เล่นเกม Minecraft Halloween ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบคลิปเกม Minecraft ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเล่นคลิปเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
แล้วเจอกันใน Halloween part ที่สองกันต่อนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย